โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิวกันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีคนขอเข้ามาเนาะ สำหรับด่านสงครามสัตว์เลี้ยงนะครับ เดี๋ยวขอดู นักล่าหมีป่าระดับฮีโร่ถึงฝันร้ายเนาะ นักล่าหมีป่า ฮะ ไหนวะ อ๋อ น่าจะเป็นหมีป่าตรงนี้นะครับ ไม่เกี่ยวกับทะเลนะครับ ทะเลค่อนข้างยากนะครับ ต้องลง2คนเนาะ หรือไม่ก็ต้องพลังแบบล้นจัดๆนะครับ ก็เดี๋ยว ขอเก็บรอบไอ้อันนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ ระดับฝันร้ายเนาะ อันนี้สำหรับการเล่นคนเดียวนะครับ มีคนเข้ามาแจมด้วยนะครับ โอเค กดไปครับ เขาจะกดไหม กดแหละ ไหนๆก็มีทีมแล้วนะครับ จะเล่นเป็นทีมให้ดูนะครับ ก็ทุกระดับก็เล่นประมาณนี้หมดเลยนะครับ ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ เริ่มมาบอสเขาจะตบเข้าไปนะครับ แล้วก็จะสร้างเสา2เสานะครับ ให้เราทำการเดินย้อนกลับหลังเข้าไปนะครับ ถ้าโดนล็อกขาแบบนี้ เล็งกดแล้วก็เคาะ พื้น เขากดชาร์จหมดเลยนะครับ ก็มั่นใจใน damage ตัวเองมากเลยนะครับเนี่ย กดอันนี้ไม่ได้ด้วยสิ จะสังเกตได้ว่าเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเราลงกับเพื่อนพลังไม่เยอะนะครับ เราต้องทำลายเสาก่อนนะครับ กด50 กด อันนี้ให้1ตัวทำลายเสาแบบนี้นะครับ ให้เราเดินทับเสาแล้วก็ยิงเสาทิ้งแบบนี้เลยนะครับ อีกเพื่อน 2-3 คนที่เหลือก็ให้กดชาร์จแบบในคลิปเลยนะครับ นี่ อันนี้คือระดับฝันร้ายนะครับ นี่ ถ้าบอสไม่ตายก็คือเขาจะไม่มีเสานะครับ อีก2คนที่เหลือก็คือคนใดคนหนึ่งก็ได้นะครับ ให้2คนก็ได้ ให้ ยิงเสาเทิร์นต่อไปนะครับ สำหรับเราก็คือกดชาร์จนะครับ ให้เพื่อน2คนเคลียร์เสาในรอบต่อไปนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ก็สำหรับด่านนี้ผมแนะนำเป็น สัตว์เลี้ยงเป็นราชันเตโชนะครับ เขาจะยิงทะลุเกราะนะครับ ระดับฮีโร่ ระดับฮีโร่นะครับ เปลี่ยนไป โอเค ก็สำหรับใครที่ไม่ถึกนะครับ ยืนไม่ได้ก็จะเป็น 50 เร่งโกรธเลือดแล้วก็ชาร์จนะครับ กดเร่งโกรธนะครับ แล้วก็เคาะไปครับ เหมือนเดิมครับ เร่งโกรธ กด skill อันนี้ด้วยนะครับ มันจะทะลุเกาะนะครับ เกาะเห็นสังเกตว่าเสาแต่ละเสาจะมีเกาะ barrier อยู่นะครับ นี่ skill สัตว์เลี้ยงทำให้ทะลุอันนี้ได้นะครับ ชึบ ไอ้โดนตบไหมวะเนี่ย ชิบหายละ แตกไหมเนี่ย โอเค เอาใหม่ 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 อันนี้คือถ้าเล่นเป็นคนเยอะๆนะครับ จะสบายเนาะ ผิดพลาดเล็กน้อยนะครับ อันนี้คือยกระดับขึ้นมาอีกนะครับ ก็คือพอทนไหวนะครับ พอทน damage บอสไหวนะครับ ก็คือบอสตีไม่ตายนั่นเอง อาจจะเหลือแบบ 30% 20% ถ้ารอดก็คือรอดนะครับ วิธีเล่นก็เหมือนเดิมเลย นี่ครับ เคาะ เดินหนีครับ บินหนีก็ได้นะครับ นี่นะครับ ยิงเสาทิ้งไปเลย ให้1คนยิงเสานะครับ แล้วก็ให้อีก3คนกดชาร์จไว้นะครับ โอเค แล้ว turn นี้นะครับ ให้3คนนั้นพาวใส่บอสไปเลยนะครับ ส่วนเรานะครับ กด เก็บ item ตรงนี้นะครับ แล้วเราสังเกตนะครับ บอสจะลงตรงนี้แล้วมันจะกระเด็นไปซ้ายไปขวานะครับ ให้เราตั้งโล่ไว้ตรงหน้าเรานะครับ ให้ตรงข้ามกับ สัญลักษณ์ที่บอสจะกระเด็นนะครับ ไม่งั้นเราจะตก map นะครับ แล้วเราก็จะติดเสาแบบนี้นะครับ เราก็จะไม่ตาย แต่ถ้าเราจะโดนเสาไฟตรงนี้เผานะครับ นี่สำหรับใครที่ทน damage ได้นะครับ วิธีนี้ใช้ได้นะครับ แล้วก็ถึง turn เรานะครับ กดชาร์จนะครับ เพื่อนเราก็ยิงบอสไปเรื่อยๆนะครับ ไม่งั้นก็ยิงเสาก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ บอสไม่มีอะไรแล้วครับ เขาก็จะยิงพิษแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถอยหลังมาหน่อยนะครับ เดี๋ยวบอสตบนะครับ อันนี้คือการลงคนเดียวนะครับ มันก็จะลำบากลำบากหน่อยนะครับ แล้วก็พาวใส่บอสไปเลยครับ เรียบร้อยครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าบอสไม่ตายบอสเขาก็จะยิงกระสุนพิษไปอีกนะครับ ประมาณอีก2 turn นะครับ กว่าบอสเขาจะ ปา skill กระเด็นมาอีกนะครับ ประมาณนี้เนาะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็อีก ไม่กี่ Subscribe ก็จะถึง 400 แล้วนะครับ ก็มาถึง 400 sub ได้นี่ต้องขอบคุณ ทุกคนมากเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ก็ สวัสดีครับ